วันนี้ผมมีสูตรโดนัทมาแจกนะครับ มีกลิ่นหอมอร่อยน่ากิน แป้งอเนกประสงค์นะครับ อันนี้จะเป็นเกลือนะครับ ใส่ผงฟูเข้าไปน้ำตาลทราย ยีสต์นะครับ เราตีให้เข้ากันก่อนนะครับ อันนี้เป็นนมสดจืดนะครับ อันไข่แดงนะครับ กลิ่นวานิลานะครับ อันนี้จะเป็นเนยเค็ม เราก็จะรีดนะครับ ทำการตัดเลยสำหรับแป้งเศษที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเรานำมานวดแล้วก็มาตัดได้อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็จะใช้ไฟกลางนะครับ ค่อยๆทอดนะ วันนี้ผมจะใช้เป็น non dairy whipping cream นะครับ เราหมุนอ่างผสมช่วยก็ได้นะครับ
คนที่ขายตลาดนัดนะครับ แนะนำนิดนึงตัว non dairy whipping cream เนี่ยมันจะมีของชายรสนะครับ บางตัวที่ทนต่ออากาศร้อนได้ดีอยู่ได้นานนะครับ เลือกเป็นตัวนั้นนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนะครับ ต่อกล่องกล่องนึงก็ประมาณโลนึงอะโดยประมาณนะ สูตรนี้ทำไม่ยากก็ลองนำไปฝึกทำดูกันนะครับ